สวัสดีครับ ผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูมาชมรถขุด ลูกครึ่งญี่ปุ่นกับเมืองไทยครับ <laughs> หรือว่าไอ้หนุ่มซามูไรลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น นี่ถือว่าตัวประหยัดเลยครับนะ ประหยัดทั้งเงินแล้วก็ประหยัดทั้งเชื้อเพลิง kobelco sk200 รุ่น SM สังเกตได้ครับ ไฟท้ายไม่มี อ๋อ โอ้ ไม่ทันน้อง ไม่ทัน เอ้า ลงไปก่อน <laughs> โอ้ หักเลยครับนะ โอ้ จะดันหักเลยครับ เอ๊ะ ใช่ต้นจิกหรือว่าต้นกระโดนไหมเนี่ย เดี๋ยวจะดึงเอารากออกครับนะ โอ้ สุดอีหลี 155 พลังม้า จับตาดูบุ้งกี๋หรือว่าริปเปอร์ครับ นี่บุ้งกี๋ขุดตอสร้างขึ้นมาหรือว่าซื้อมานะ นี่ว่าแกซื้อต่อมานะ เอาดูวิธีดึง วิธีขุดตอครับนะ ทำยังไง นี่ครับ ดึงอย่างนี้เลย ทอเจริญทรัพย์จัดให้ นี่ครับ โอ้ แกควานรอบๆ ก่อน อึ๊บ เออ ปึ๊บ นี่ครับ ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ ไม่ง่ายนะพี่น้อง เอา โอ้ ดึงอย่างนี้เลยพี่น้องเนี่ยนะ แต่จะง่ายกว่าบุ้งกี๋ใหญ่ครับ แต่นี้จะเร็วกว่า โอ้โห อุ้มแล้วพี่น้อง โอ้ ดูรากเลย เรียบร้อยครับ เออ โอ้ เรียบร้อย คาวาซากิ K7B เครื่องฮีโน่ ในแมทกันเลยครับ มาตรฐานครับ มาตรฐาน ว่าเร็วครับนะ อันนี้เถ้าแก่ขับเองนะ เถ้าแก่ขับเองแล้วครับนะ ฮะ ลูกเถ้าแก่อะ ปึ๊บ รถใหม่ก็สู้ดีน้อง สู้ดี ใช้ไปเหอะ แกะกล่องใหม่นี่ 10 ปีนะพี่น้องนะครับ ใช้อย่างมากก็เปลี่ยนโซ่ครับ โซ่ roller carrier เครื่องยนต์นี่ 10 ปีเลยนะ แต่ถ้ามีไอครับ กรณีมีไอนะ หรือว่ามีน้ำมันเครื่องดันขึ้นมา ก็ใช้เป็นแค่แหวนโบเกนก็ใช้ได้ครับ โอ้ ตอน้อยนี่ เกาะดึงเกาะดึงเลยล่ะครับ สบายมาก โอ้ สงสัยเวลาจะดู โอ้ บักผิวขวน บักอยู่ไหนเด้อวันนี้ คงไปเก็บเลยพี่น้อง อ้าว ปั่นหน่อย จะเสร็จแล้วนะ จะเสร็จแล้ว วันนี้สงสัยจะเหนื่อยแล้ว จะ 5 โมงเย็นแล้วครับ พักผ่อน พักผ่อน <laughs> นี่ครับ จี้หาเลย เอ็กซเรย์หาเลย ตออยู่ตรงไหน ต้องให้หมดนะ <laughs> ไม่หมดนี่รถไถทำงานลำบากครับ พอดัน พอดันปั๊บมันจะโดนนะ อ๋อ ดูต้นข่อยหน่อย กาดข้างละตัวครับ เฟรมเป็นตัว X เสริมด้วยเหล็กสองแฉก กันร้อนน้ำอ้าเมื่อถูกใช้ไปนานๆ ปัจจุบันก็ PM อยู่ประมาณ 7,000 ชั่วโมงครับ การันตีก็น่าจะ 4,000 หรือเปล่า ไม่แน่ใจครับนะ <laughs> แต่ละค่ายก็ไม่เหมือนกัน เปลี่ยนถ่ายของเหลวฟรีครับ อ๋อ ต้นข่อยไม่มีเหลือ ฝนก็สิมาแล้วพี่น้องเอ้ย เอาระวังนะ โอ้ เดี๋ยวจะเหยียบไอ้ท่อนไม้ เดี๋ยวใบแท็กอาจจะงอได้ครับ โอ้ แคเรียยังหมุนขนาดดินติดนะครับ มีคลางนิดๆ ครับ โอ้ มดแดงกัดคอพี่น้อง นี่ข่อยครับ ข่อย ต้นข่อย ต้นกระถิน ต้นสาบเสือนี่ครับ สาบเสือ เอ๊ะ สาบเสือนี่ก็กินได้ป่ะ อ๋อ เอ๊ะ รากข่อยก็ไปต้มได้นะ สมุนไพรเยอะ โอ้ เหมือนจะมืดเลยพี่น้อง โอ้ เห็นบอกว่าไร่ประมาณ 2,500 ครับนะ ไร่ละ 2,500 โอ้ ก็ตอใหญ่มากครับ เจ้า SM SM ก็จะ ถ้าเทียบกับ Mark 10 นะพี่น้อง ตัวนี้ตัวท็อปที่มีไฟท้าย มีกล้องหลัง ตัวดูดน้ำมันแบบออโต้ สวิตช์ตัดนะครับ ก็จะตัว SM จะถูกกว่านะครับ เพราะว่าลดออปชั่นหรือว่าฟีเจอร์ไปสามสี่อย่างเนาะ ก็รู้กัน แต่ก็ระบบอะไรเหมือนเดิมครับนะ ลูกเล่น ปั๊มเครื่อง ตัวเดิน สเปคเหมือนกันนะครับ เพียงแต่บางท่านก็ โอ้ ไฟท้ายไม่จำเป็นนะ <laughs> ก็ลดไปได้เยอะครับนะ เอา เจอตอไม้ใหญ่กันนะตัวนี้ คือตอไม้เขาตัด ต้นยูคานี่ตัด ต้นยางหรือว่าตัดแล้วเนาะ ตัดไปหลายปีแล้ว โอ้ ไปยืนอยู่บนจอมปลวกเลย กำลังควานอยู่ครับ โอ้ รู้สึกว่าจะใช้บุ้งกี๋ขุดตอนะครับนะ คือจะเร็วน้อง ถ้าใช้บุ้งกี๋ธรรมดาหรือว่าบุ้งกี๋ขุดดินนี่ ชั่วโมงหนึ่งอาจจะได้สักไร่นะ แต่ตัวนี้อาจจะได้ 2 ไร่ครับนะ อ๋อ โอ้ ลงมา ผมยืนห่างนะพี่น้อง เสียงครางเนี่ย อ้าวสับเสือออกก่อน โอ้พลังไงเนี่ย บุ้งกี๋เล็กๆแต่ว่าเปี่ยมไปด้วยอานุภาพครับนะ บิดตัวแล้ว ลักษณะการดึงก็ต้องดึงลักษณะนี้ครับนะอ๋อ เรียบร้อยครับ โอ้ รากถอนโคนหมดเลยครับ โอ้ยอมรับเขายอมรับไม่ค่อยได้เจอนะบุ้งกี๋ที่ทำงานอย่างนี้ครับ เร็วน้องเร็ว ดูเอาไว้นะใครที่รับขุดตอยูคาขุดยางพาราก็ทำบุ้งกี๋ ได้ครับนะ ช่างกล้องก็ทำได้แต่ อาจจะ หลายตังค์กันนะ ไม่ต่ำกว่า 20,000 นะครับนะ แต่ก็ใช้คุ้มครับ ใช้เป็นชั่วลูกชั่วหลานแหละ ถ้าไม่หาย หนักก็ต้องหนักนะ3 ฟันนะ โอ้ <laughs> โอ้ ต่ออะไรเอ่ย โอ้ยต้นไม้นี่มันเป็นไม้ประดับนี่ ปลูกได้ครับปลูกได้สวยครับเห็นใบอยู่ <coughs> ของแท้แล้วของแท้เลยเอา เวลาหมดเวลาพี่น้องพามาดูความแข็งแกร่งของเจ้า SM สนใจก็อาริยะจัดให้ครับ32 สาขา ทีมงานเปรี้ยครับทีมงาน service นี่เปรี้ยเลย โอ้นี่เก็บแล้วครับนะฝั่งนี้เสร็จแล้ว ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ